จะใช้โปรตีนแบบนี้นะคะ เป็นโปรตีนแผ่นสี่เหลี่ยม อันนี้ยังไม่ได้แช่นะคะ เราก็จะแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณสัก 1 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะ โปรตีนแผ่นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ โปรตีนถั่วเหลืองแผ่นสี่เหลี่ยม หลังจากเราแช่น้ำเรียบร้อยแล้ว มันก็จะนิ่มนะคะ นิ่ม เดี๋ยวเราก็จะไปฉีกโปรตีนเพื่อเตรียมตัวทำหมูทอดกรอบกันนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีการฉีกโปรตีนค่ะ หลายๆคนมักจะมีคำถามนะว่า เอ๊ะ ฉีกแบบไหน ทำยังไง ทำไมเวลาทอดนะ ถึงได้ทอดแบบได้กรอบมากนะคะ การฉีกก็ไม่ยากเลย ฉีกตามแนวยาวของโปรตีนนะคะ โปรตีนเราจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว เราก็ฉีกตามแนวนี้ อย่าให้บางเกินไปนะ เวลาทอดเนี่ย มันจะกรอบติดกระทะไปเลยนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนในการคลุกซีอิ๊วขาวกับโปรตีนที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็นำซีอิ๊วขาว มาเหยาะลงไปในโปรตีนนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขยำจนซีอิ๊วขาวนะเข้าไปในเนื้อโปรตีนนะคะ ระหว่างที่เราคลุกโปรตีนเราก็ตั้งน้ำมันนะคะ ให้ไฟร้อนกลางๆนะคะ ค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่โปรตีนที่เราคลุกซีอิ๊วไว้เมื่อกี้ลงไป พอใส่โปรตีนลงไปเนี่ยให้เราคนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้โปรตีนมันติดกัน เราก็จะได้หมูที่กรอบนะคะ โปรตีนทอดที่กรอบนะ เหมือนหนังไก่ทอดเลยนะคะ พอเราคนมันแตกตัวดีแล้วเนี่ย เราก็ทิ้งไว้ สักครู่หนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาค่อยๆกลับกันนะ ค่ะก็สีเริ่มจะได้แล้วนะ พอสีมันเข้มนะคะ แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ตักขึ้นได้เลย ไปพักไว้ในกระชอนที่เราจะเตรียมไว้นะคะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำมัน พอเราขึ้นมาพักไว้ในกระชอนนะ เราก็กระจายกระจายนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำมันแล้วก็ให้มันแห้งแล้วก็เพิ่มความกรอบให้กับโปรตีนของเราด้วยนะคะเมื่อเราทอดหมดเรียบร้อยแล้วพักไว้เรียบร้อยนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ตักใส่จาน แล้วก็เสิร์ฟรับประทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือข้าวต้มก็ได้ หรือจะเป็นส้มตำก็ได้นะคะ